ตอนนี้เราอยู่ระหว่างรอยต่อ โป่งผากับโป่งงามนะครับ เดี๋ยวเราจะหาทางขึ้นไป ผาฮี ไม่รู้ว่ายังขึ้นได้อยู่หรือเปล่าครับเคยมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ลองถามชาวบ้าน
เตียวโลกเตียวโลกเดี๋ยวนี้เตียวมันได้แล้วขึ้นได้แล้วครับ ก่อนเป็นเตียวตังก็เล่นแล่น <laughs> เล่นเดี๋ยวนี้มัน มีตังอ่ะ ตังไปอยู่ที่ไหนหมดหูเปลี่ยนแปลงไปหมดเรื่องอ่ะ เดี๋ยวนี้มีกับคนเนี่ยกับที่เขาตัวสายน้ำนี่มันได้หรอกตังมันจะตึกกันอยู่ใน
ห้วยนี่มันหลุดไหนมาครับ
ห้วยนี่มันมาได้กูเส้นนะครับมันมีห้วยน้อยห้วยใหญ่ห้วยน้อยห้วยใหญ่อ่ะมันเป็นลายแง่ลายมุมอ่ะบนนี่นะเนี่ยเลาะดอยนางนอนนี่ไง เลาะข้างเนี่ย เลาะดอยนางนอน
ทางโคตรชันเลยครับ มันเป็นเส้นทางหาหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นี่เลย โอ้ย ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับ ตรงนี้ สวยมาก แม่งเลยโคตรดิบ ฝนตกนี่ ไม่รู้จะลงยังไง เดี๋ยวหาทางขึ้นให้ได้ก่อน ขาลงค่อยว่ากัน ผ่านมา 1.5 กิโลเมตรนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว นะครับทางโคตรรกเลย น่าอีกประมาณสัก300 เมตรน่าจะถึงยอดนะครับ เดี๋ยววันหลังให้มาใหม่ ไม่ไหวละกลัวฝนตก ฝนตกแล้วจะลงไม่ได้ครับ